ไม่เคยมองเห็นตัวเอง ไม่เคยซึ้งกับเพลงไหน ไม่เคยเหงาไม่เคยต้องคิดถึงใคร เคยมองใครในสายตา ไม่เคยมองหารักความรักไม่เข้าใจ และไม่เคยรู้จัก ต้องรักใคร จนวันนี้ ได้มาพบเธอสักครั้ง คนที่ทำให้ฉันมีความหวัง แอบหวังว่าเธอจะเป็นรักแท้อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ เอาให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเจออีกครั้งของใจ จะฝากความรักเอาไว้ ไว้ที่เธอ No จะฝากความรักสุดท้าย ไว้ที่เธอ
ได้ค่ะ
ส่วนเธอ พักงาน2 อาทิตย์
ตอนแรกคิดว่าโดนไล่ออกแค่2 อาทิตย์ เลิศก็ยังชั่ว
นาย ฉันพร้อมแล้วไป
เดี๋ยว คุณยังไม่ได้บอกผมเลยว่าคุณจะให้ผมทำอะไรไอ้สัญญาข้อ2อะไรของคุณเนี่ย
แค่ทำตามคำสั่งของฉันตลอดทั้งวันแค่นั้นพอ
ทำอะไรล่ะ
ช้อปปิ้ง ไปเร็ว
ช้อปปิ้ง
เร็วๆสิ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราครบรอบ 15 ปีค่ะ มีทั้งส่วนลดและของแถมมากมายเลยนะคะ เชิญเลือกได้ตามสบายค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้าตามมาสิ ตามมาเร็วๆอยู่ใกล้แบบนั้นน่ะฉันจะใช้ได้ยังไง อ๋อเกือบลืมไปเลย
อะไรของคุณอีก
ท่านประธานเนี่ยยังไม่ได้ขอโทษฉันเลยนะคะ
ผมต้องขอโทษคุณเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่ท่านประธานว่าฉันทำงานช่วยสับเพร่าแล้วก็ไม่ได้เรื่องไง
ผมไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อย
ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ ไงนะ
ขอโทษ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ผมขอโทษ
หุย หูอื้อปะเนี่ย ไหนลองพูดดังๆดังๆดังๆ
ผมขอโทษ พอใจยัง
ไม่พอ นายดูถูกฉันเอาไว้ตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอโทษแค่นี้ยังไม่สะสม มานี่มานี่มานี่ วางของ วาง ยืนตรงนี้
จะทำอะไรอ่ะ
ทำท่านี้
ท่านี้ คุณจะบ้าเหรอคุณ
จะทำไม่ทำ
ไม่ทำ
นายสัญญากับฉันแล้วนะ ว่านายจะทำตามคำสั่งฉันทุกอย่างตลอดทั้งวัน แล้ว
ท่าอื่นไม่ได้เหรอ
เอานี่ หล่อจะตาย ผิดข้างแล้ว
พอยังอ่ะ
ค้างไว้ก่อนนะ
คุณอายเขา
หันมาหน่อยยิ้ม อย่างนี้ต้องแชร์อย่างนี้ต้องแชร์ <laughs> ดูท่าหน่อยดิโอ้ยลง Instagram Facebook แชร์ทุกอย่างเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ คุณลาลลิตและคุณผู้ชายเชิญด้านในค่ะ
ผมส่งแค่นี้นะ
ไม่ได้นะ
ผมมีงานสำคัญต้องทำ
ที่นี่ก็สำคัญ นายอย่าลืมสิว่านายสัญญากับฉันแล้วนะว่านายจะทำตามคำสั่งของฉันตลอดทั้งวัน
ผมก็ทำแล้วไง
ห้องคู่รักฮันนีมูนพร้อมแล้วค่ะ
ห้องคู่รักฮันนีมูน เธอหมายความว่าไง
ก็ที่เนี่ยเขาเสนอแพ็กเกจสำหรับคู่รักฮันนีมูนที่ใช้ช็อกโกแลตเบลเยียมและใช้กุหลาบแดงจากฮอลแลนด์ แต่ในเมื่อเราไม่ใช่คู่รักกันเนี่ย ฉันก็เลยเลือกนวดตัวด้วย seashell หรือถ้านายอยากจะลองขัดหน้าด้วยผงเพชรบริสุทธิ์ก็ได้นะ หน้าของนายเนี่ยจะได้ใสเด้งเหมือนหน้าของฉัน
ไม่ ผมจะกลับไปทำงาน เสร็จเมื่อไหร่แล้วผมจะมารับ
เดี๋ยว นาย ฉันอยากให้นายทำสปานี้จริงๆนะนายทำงานหนักขนาดนี้นายควรต้องได้รับการพักผ่อนสิ
ไม่ได้นะครับ แขนซ้ายต้องตรงแบบนี้นะครับ
นี่คุณปล่อยนะ อย่ามาโดนตัวฉัน อยู่ห่างๆก็ได้นะ
ใจเย็นนะมันช่วยไม่ได้ ผมเองก็ต้องทำเพื่อความจำเป็นเหมือนกัน
ลูกออน มามีว่าแขนลูกไม่ตรงอะค่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องออนไม่อยากเล่นแล้วค่ะน้องออนเบื่อ
หยุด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 ไม่ได้นะคะป้าป้าบอกว่ากลับมาจากฮ่องกงคราวนี้ลูกออนจะต้องตีดีขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นป้าป้าไม่ขยายร้านให้นะ
เมีย
ว่าไง จะกล้าขัดคำสั่งพ่อเหรอครับ
ฉันทำเพื่อร้านฉันเท่านั้นนะ บอกไปก่อน
ผมเองก็ทำเพื่อบริษัทของผมเหมือนกัน อย่าลืมนะครับแขนซ้ายตรง อย่างงอนะครับ อ่ะ1 2ไป โอ้โห ไม่เร็วนะครับ
ถอดเสื้อได้ค่ะ
เดี๋ยวผมถอดเองดีกว่าครับ
รอฉันอยู่เหรอ
ถอดเสื้อด้วยค่ะ
ผมถอดแล้ว คุณก็ถอดด้วยสิ เร็วๆสิ จะได้เสมอกัน
นี่ นาย
คุณจะรีบนวดไม่ใช่เหรอ ผมรอคุณอยู่นะ
ปิดม่านให้ด้วยนะคะ
ไม่เคยมองเห็นตัวเอง ไม่เคยซึ้งกับเพลงไหน ไม่เคยเหงาไม่เคยต้องคิดถึงใคร เคยมองใครในสายตา ไม่เคยมองหารักความรักไม่เข้าใจ และไม่เคยรู้จัก ต้องรักใคร จนวันนี้ ได้มาพบเธอสักครั้ง คนที่ทำให้ฉันมีความหวัง แอบหวังว่าเธอจะเป็นรักแท้ อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ
เริ่มชอบแล้วใช่ไหมล่ะ
ให้ความรักฉัน
ต่างคนต่างนวดไปไม่ต้องมายุ่งกันได้ไหม
ไปหาเธอ ให้ใจไปเจออีกครึ่งของใจ จะฝากความรักเอาไว้ที่เธอ
ทีพบหรือ ไม่น่าใช่ ทั้งคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันตั้งแต่เยาว์วัย
ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่จะไปล่วงรู้อนาคตของมนุษย์
แต่เวลาเหลือน้อยเต็มที ข้าพเจ้าอดเป็นห่วงไม่ได้
ท่านพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่านางเริ่มจะมีเมตตาและรู้จักการให้อภัยแล้ว
แต่จะให้ลลิตรักผู้อื่นมากกว่าตัวเองในเวลาอันสั้น ข้าพเจ้า มองไม่เห็นทางจริงๆ
ความรักย่อมเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือน หรือชั่วพริบตา หากเราเจอคนที่ใช่ ความรักอันยิ่งใหญ่ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ
คุณช่วยดับเทียนหอมหน่อยได้ไหมผมเวียนหัว
ช่วยเพิ่มกลิ่นอารมณ์มาให้อีกเยอะๆเลยนะคะ ฉันชอบ
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา ที่ฉันรอคอยมาแสนนานคนที่รักฉัน และทำให้ฉันรักทั้งหัวใจ ให้ความรักฉันบอยบินไปหาเธอ ให้ใจไปเจอ ใจ จะฝากความรักเอาไว้ที่เธอ
สวยมากเลยนะ
ใช่ คนออกแบบที่นี่เก่งมาก
ไม่ใช่ ฉันหมายถึงผิวฉันเนี่ยทำสปาครบคอร์สแล้วแบบสดชื่นสดชื่นอะได้ดูสิ
ผมยังมึนหัวกับกลิ่นอโรมาอยู่อะ
นี่ แต่นายทำสปาแล้วดีนะ ดูสิ หน้าใสๆไว้มาอีกนะ
ไม่อะ ผมไม่ชอบให้ใครเอาน้ำมันเหม็นๆมานวดตัว
อ๋อ นายคงจะชอบแบบอาบอบนวดมากกว่าใช่ปะ
ไร้สาระ เอาเวลาหลายชั่วโมงที่นอนเฉยๆไปทำงานดีกว่าไหม
เอะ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 เปลี่ยนเรื่องเลยนะ
ผมไม่ชอบทำอะไรไร้สาระมันเสียเวลา ผมเป็นประธานบริษัทนะไม่ได้มีเวลาว่างเยอะแยะมากมายขนาดคุณ
ถ้าฉันเป็นประธานบริษัทเต็มตัวเนี่ยฉันก็จะทำงานเต็มที่ในเวลางานแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ตอนเลิกงาน ไม่อย่างนั้นเนี่ยหน้าสวยๆของฉันน่ะจะต้องเหี่ยวก่อนวัยแน่เลยอ่ะ นี่นายฉันยังคิดอยู่เลยนะว่าโรงงานของเราอ่ะน่าจะมีพนักงานนวดประจำโรงงาน
พอดีก็ไม่ต้องทำงานกัน
ไม่สิ อย่างพนักงานที่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งก้มๆเงยๆอ่ะฉันว่าถ้าเขาได้รับการนวดผ่อนคลายแก้เมื่อยเนี่ยเขาคงจะทำงานได้อีกเยอะเลยนะ โดยเฉพาะพนักงานที่ควบสองกะ น่าสงสาร
เธอนึกถึงพวกเขาด้วยเหรอ
โหย นายให้ฉันไปเป็นสาวโรงงานตั้งนานฉันเข้าใจเลยอะว่ามันทรมานขนาดไหน
เยี่ยม
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันหิวแล้วอะ เมื่อกี้นายเลี้ยงสปาฉันไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง ไปกินข้าวกัน
ลูกจ๊ะ เดี๋ยวมามีไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
น้องออนไปด้วยค่ะมามี
ไม่ต้องลูกนั่งเป็นเพื่อนคุณเจตจะได้สั่งอาหารไปก่อนไงนะเดี๋ยวมามีกลับมา
มามี
ทานอะไรดีครับ
ไม่รู้ ไม่อยากกิน
เวลามากับคุณทีครบเนี่ย ชอบสั่งอะไรล่ะครับ
พอดีพี่ทีเขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ สั่งให้น้องออนตลอดเลย
เขาเห็นว่าตัดสินใจไม่ได้ก็เลยสั่งแทนให้ละมั้ง
นี่นาย มันแย่มากนายไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยนะเนี่ย
นั่นไง สุภาพบุรุษของคุณ
พี่ที
มีแกงเลียงกุ้งสด แล้วก็ยำส้มโอปลาแซลมอนด้วยอ่ะ น่าทานจังเลย
คุณชอบกินอาหารไทยด้วยเหรอ
ชอบมากเลยอ่ะ ก็อาหารบ้านเราเนี่ยมีสมุนไพรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้านายไม่ชอบอาหารไทยเนี่ย สั่งอย่างอื่นก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอสั่งขาหมูทอด ลาซานญ่าอบสารพัดชีสแล้วก็ ขอเนื้อหมูสามชั้นเอาแบบติดมันหนักๆเลยนะ
นาย ที่นายกินอ่ะยาพิษทั้งนั้นเลยเนาะ
ยาพิษ
ยาพิษอ่ะก็คืออาหารที่นายสั่งอ่ะมันมีไขมันสูงมากพอไขมันมากเนี่ยจะทำให้คอเลสเตอรอลสูงและคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยก็จะไปอุดตันในเส้นเลือดจะทำให้นายหัวใจวายตายก่อนวัยอันควรอ่ะ
แต่ผมชอบดิ
ตามใจอยากสั่งเลยเดี๋ยวฉันโทรไปจองวัดให้
น้องครับ ผมเอาแกงเลียงกุ้งสด ยำส้มโอปลาแซลมอนเห็ดย่างครับ แล้วก็ขอข้าวกล้อง2ที่นะครับ แค่นี้ครับ
เปลี่ยนใจอยากมีชีวิตอยู่แล้วเหรอมะ
ใช่ พอดีนึกขึ้นได้ว่าถ้าเกิดว่าผมตายไปเนี่ย จะมีใครบางคนฮุบบริษัทเอาไว้คนเดียว
รู้ทันไปอีก เดี๋ยวก็ฮุบจริงๆเลย
วันนี้ไม่ประชุมเหรอคะพี่ที
พี่มาธุระคุณลาลลิตอะ
สวัสดีค่ะพี่บิวตี้
ไฮค่ะน้องออน
นี่น้องวอนมาคุณแม่เหรอครับ
อ๋อค่ะน้องออนมากับหม่ามีนะคะ
นั่งอยู่โต๊ะไหนอะ
นั่งอีกฝั่งนู้นนะคะ
อาหารมาแล้วนะครับน้องออน พี่ว่าเรารีบกลับโต๊ะกันดีกว่านะ สวัสดีครับคุณธีภพ สวัสดีครับคุณลาลาลิ
สวัสดีค่ะ
คือ น้องออนมากับหม่ามีจริงๆนะคะพอดีป๊าป๊าบอกให้คุณเจชันมาสอนน้องออนตีกอล์ฟนะคะแล้วพอดีเพิ่งตีเสร็จนะคะก็เลยแวะมาทานข้าวกัน <laughs> จริงๆนะคะ
ถ้างั้นพี่ว่าเรารีบกลับโต๊ะดีกว่านะครับอาหารมันจะเย็นหมดแล้วไปเลยครับ
ใหญ่น้องออน กับนายเจตชาญเนี่ย เขาสนิทกันเหรอ นายหึงเหรอ นี่ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะได้ดูมวย คู่ศึกชิงนางซะอีกอะ อุ้ย เครียดเหรอ หึง งานเข้าเลยเนาะ
พี่ต้องเข้าใจผิดแน่ๆเลยอะ
ดูจากท่าทีแล้วเนี่ย เขาก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไรนี่ พี่ล้อเล่นนะ ขี้แยไปได้ อ่ะ เช็ดน้ำตาซะ คุณแม่มาแล้ว รีบเช็ดน้ำตาซะ
ไม่ต้อง
อาจเป็นคนนี้ที่เฝ้าตามหา